อ่ะอ่ะเลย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 อ่ะอ่ะอ่ะเลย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 อ่ะอ่ะอ่ะเลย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 
อ่ะสวัสดีครับก้องชัยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมก้องชัย ไฉนดอนเมืองครับ
โอ้ยังมีมีรายการแล้วยังอ่ะ
ก็เขาบอกว่ายี่สิบสี่ครับแต่ยังไม่แน่ครับ
ยังไม่แน่ตอนนี้ก็ซ้อมไปก่อนแต่ดูเนื้อตัวเราเนี่ยจะฉุๆไปนะ
ครับผม ครับ
เออไขมันขึ้นเลยอ่ะ
ครับอ้วนครับ
อ้วนเลยชกไว้ล่าสุดเมื่อไหร่จำได้ไหม
ชกไว้ที่อ้อมน้อยครับ
วันไหนอ๋อแพ้ซุปเปอร์เล็กปะ
ครับ
เดือนไหนอ่ะ
จำไม่ได้
ประมาณสองสามเดือนที่แล้วนะ
ครับผม
อ๋อช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ชกอีกเลย
ครับผม
ก็แต่ว่าก็ซ้อมอยู่ตลอดปะ
ก็ซ้อมตลอดครับ
อ๋อเป็นไงตอนนี้ร่างกายของเรา
ก็เริ่มดีแล้วครับ
เข้ามากี่วันละซ้อมกี่วันละ
ก็ประมาณสามอาทิตย์ได้ครับ
อ๋อแต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เร่งอะไรมากมาย
ใช่ครับก็
เอ่อฟอร์มหลังๆของเราเป็นไงบ้างหลังจากแพ้ซุปเปอร์เล็กก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นก็ แพ้ไอ้ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าครับ
อ่าแพ้ศักดิ์ศรีก่อนนั้นอีกอ่ะ
ก็แพ้ซูเปอร์เล็กเนี่ยครับ
พอแพ้มาสามไฟต์ติด
ครับ
แล้วก็แพ้ซุปเปอร์เล็กสองศักดิ์ศรีหนึ่ง
ครับ
ไฟต์หลังสุดซุปเปอร์เล็กที่มองว่าเราน่าชนะเกมเป็นยังไงบ้างวันนั้นเบียดเบียดใช่ไหม
ไม่ไอแพ้ครั้งแรกอะเบียดครับ
อ่า
อ่า
ครั้งที่สองโดนศอก
ครับโดนศอก
ที่ช่องสาม
ครับ
อ๋อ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 แล้วกลับมาภาคนี้เนี่ยน้ำหนักเราเป็นไงอ่ะมันขึ้นหรือลงยังไงดี
ก็น้ำหนักมันขึ้นครับ แต่ว่าผมก็จะจะลดครับ
ปล่อยปล่อยกิโลตอนนี้
ปล่อยปล่อยประมาณหกสิบโลครับ
แล้วเราต้องต่อยกี่ปอนด์เวทนะ
ผมมาประมาณร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามครับ
อ๋อได้อยู่ใช่ไหม
ครับได้
อ๋อแล้วแล้วแล้วเล็งเล็งคู่ชกไว้ไหมอยากเจอใครยังไง
ยังไม่อยากรู้ไม่
ยังไม่ได้บอกยังไม่ได้เล็ง
ยังไม่ได้บอกยังไม่รู้ครับ
อ๋อแล้วแต่โปรโมเตอร์เหรอ
ครับแล้วแต่บอลเลย
ยี่สิบสองยี่สิบสามนี่เป็น weight ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมปะ
ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ
ปกติชกเท่าไหร่ตอนแรกเลยอ่ะก่อนที่มันจะมีโควิดที่มันยังนิ่งๆอยู่อ่ะสิบแปดสิบเก้าไหม
ตอนที่ยังไม่มีโควิดเลยครับ
เออ
ร้อยสิบห้าครับ
สิบห้าได้เหรอ
เออแล้วก็มาสิบแปดสิบเก้าประมาณนั้นป่ะ
ใช่ครับประมาณสิบ
แต่ว่าชกกับศักดิ์ศรีใหญ่ไป
ครับร้อยยี่สิบสี่ครับใหญ่ใหญ่ไป
อ่า
อ๋อได้ร้อยยี่สิบสองยังได้
ครับผม
เออเออมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราฟอร์มดีมากอะประมาณร้อยสิบห้าป่ะ
ครับร้อย ประมาณร้อยสิบห้าครับ
ตอนนั้นเราเป็นแชมป์ราชดำเนินด้วยนี่ใช่ไหม
ครับผม
เป็นแชมป์รุ่นไหนครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
ราชดำเนินชนะใคร
ครับ ชนะเพชรสุพรรณ
อ๋อมีช่วงหนึ่งที่เหมือนต่อยปืนกลด้วยไหม
ใช่ครับต่อยปืนกล
แพ้แพ้ชนะ
ชนะปืนกลครับ
โอ้โหช่วงนั้นสดมาก
ครับ
ชนะใครบ้างเพชรสุพรรณปืนกลมีใครอีก
ก็
จำได้ไหม
ก็มีแต่รุ่นรุ่นเดียวกันครับแต่รุ่นพี่ก็มีชนะไอ้เพชรสุพรรณกับปืนกลเนี่ยครับ
อ๋อแล้วค่าตัวสูงสุดที่เคยได้เท่าไหร่
หกหมื่นครับ
หมื่นไปไหน
ไฟที่ต่อยกับปืนกลครับ
อ๋อนี่คือช่วงพีคๆที่สุดละแต่ช่วงหลังก็ฟอร์ม
ใช่ครับ
down ลงมาหน่อย
ครับพอหยุดโควิดไปแล้วก็มาต่อยครั้งแรกก็ร้อยยี่สิบสองมันใหญ่เกิน
อ๋อน้ำหนักมันยังไม่ลงตัวนะ
ก็ ใช่ครับ
มันยังไม่เข้าที่
ครับ
อ๋อแล้วภาคนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างก้องชัย
ก็ภาคนี้ก็ ก็ จะ ขยันซ้อมตั้งใจครับ
อืมก็ทำ
จะต้องทำให้ได้เหมือนเดิมครับ
อ๋อกลับทำฟอร์มให้มันดีกลับมาเหมือนเดิม
ครับผม
อ๋อปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบเก้าครับ
สิบเก้าจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่าลูกพี่เราอ่ะพี่ตู่เข้าฝันบ้างไหม
เข้าฝันสองครั้งครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ว่าไง
ครับฝันไอครั้งแรกฝันว่า พี่ตู่ ผมกำลังชกมวยอยู่แล้วเหมือนพี่ตู่มายืนดูครับมายืนดูแบบห่างๆครับแต่ว่าไม่ได้เข้ามาดูที่มุม
อ๋อ อ่า ยังไม่ได้คุยอะไรกัน
ครับไม่ได้คุยอะไรกัน
อันนี้คือครั้งแรก
ครับครั้งแรก
ครั้งสองอ่ะ
ครั้งสองก็กำลังยาวพี่ตู่เข้าโรงครับ
อ๋อ
กำลังยาวพี่ตู่เข้าโรงแล้วสักพักมือพี่ตู่กระดิกครับ
เออเออซะงั้น
แล้วอ่าแล้วสักพักเขาก็ลุกนั่งลุกนั่งแล้วเขาแล้วก็มีคนตะโกนมาว่าพี่ตู่ยังไม่ตายพี่ตู่ยังไม่ตาย
อ๋อนี่ในฝัน
กลับก็เลยเอาพี่ตู่ไปโรงพยาบาล
อ๋อนี่ในฝันในฝัน
ครับแล้วก็มีคนตะโกนบอกว่า พี่ตู่เขายังไม่ตายหรอกอายุแกเพิ่งห้าสิบสองเอง
ห้าสอง
ครับ
ห้าสองสองห้า
แต่ปกติแกอายุห้าสิบสี่นะ
ทำห้าสิบสี่ครับ
อื
แต่ตอนในฝันนะมันฝันอย่างนี้
ม อ่านี่คือในฝัน
เออ
ครับผม
ไม่แต่แต่แต่แฟนพี่ตู่ถูกหวยหลายงวดแล้วนะ
นะฮะ เราถูกเขาบ้างไหมเนี่ย
ถูกหวยวันที่ ถูกหวยอายุพี่ตู่แล้วก็ วันตายพี่ตู่วันเกิดพี่ตู่
เออ
ครับ
อืม
ล่าสุดก็ถูกสองเก้าอีกป่ะ
สองเก้าอันนี้ไม่ได้ถูกครับแต่ว่ามันออกรถทะเบียนรถพี่ตู่
อ๋อออกทะเบียนรถ
อืมอ่าอ่า
ครับวัน
นี่คือเรื่องราวของพี่ตู่
ครับสามงวดพี่ตู่ให้สามงวดติด
เราเราซื้อเขาไหมเนี่ย จะถูกเขาไหม
ผมซื้อไอวันหกหนึ่งแต่ว่า ซื้อแค่หนึ่งหกหกหนึ่งไม่ได้ซื้อ
อ๋อดวงไม่มี
ไม่ได้กลับครับไม่มี
นิดเดียว
อ่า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 ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับก้องชัย
ดวงครับ ครับก็ฝากติดตามผมนะครับผมจะทำให้ ฟอร์มกลับมาเหมือนเดิมครับ
อืม
ย้ำหน่อยล่าสุดนี่คือลงโปรแกรมไว้
อัดเลยอัดเลยอัดเลย อัดเลย อัดเลยอัดเลย อัดเลย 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 อัดอัดอัดเลยอัดเลยอัดเลย ปังปังเลยอัดอัดอัดเลยปังปังเลยอัดเลย อัดเลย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 